เจ๊ก
จ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอน
ต้มยำมันกุ้งค่ะ ค่ะยำสด
อุ้ย
สี่
อุ้ย
ยำเหม็น
ไหนผัวเจ๊กบอะคะ
นั่นไงนั่น
อุ้ย
นั่นไงเสื้อขาวหน้า
สวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่นะคะแล้วก็
นนท์ครับผม
เฮ้ยวันนี้เรามาหาคนดังเขาเรียกว่าเจ๊กบต้มยำมันกุ้ง
โอ้โหนี่เสียงเล่นเสียงดังมากอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครอะเสียงดังมากอะเสียงใครอะใครเอะอะตรงนี้อะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านเจอร้านแล้ว
เจ๊กบเหรอรู้จักเจ๊โบวี่หรือยังเมื่อก่อนเจ๊แค่
ไหนลองไม้ดิ
เจ๊แค่ เจ๊กบ
จ้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตอนมาถึงก็โดนตอนเลยอะแต่ว่า
มาถึงเนี่ยแหกปากมาแต่ไกล
ทำไมล่ะคะ หนูแค่แหกปากหนูไม่ได้แหกอย่างอื่นนะ
มึงแหกปากจะกลัวแหกออก แหกยืนผ่านไอ้ยอ ก็เปียกก็แฉะ
อ๋อวันนี้แฉะเลยใช่ไหมคะ
แฉะดี ตะโกนขอพระพิรุณแล้วท่านวันนี้เมตตาดีที่สุดแล้วท่านอยู่ที่ไหนยอทอง
อุ้ย อุ้ย เขาบอกว่าเจ๊กบเนี่ยต้มยำมันกุ้งเด็ดใช่ไหมคะ
ค่ะเด็ดมาก
ระหว่างต้มยำมันกุ้งกับเจ๊กบอันไหนใครเด็ดกว่ากันคะ
ต้มยำมันกุ้งค่ะต้มยำมันกุ้งค่ะ
มีอะไรเสนออีกไหมคะ
มีค่ะยำสด
อุ้ย
สี่
อุ้ย
ดอกยำเหม็น
อุ้ย
ผัดฉ่าหอยแมงภู่เน่าเน่า
แม่ เด็ดทุกเมนูเด็ดทุกเมนูบอกเลย
ดอก สั่งแต่ละอย่างเนี่ยนะได้ยินแล้วนะดอก โอ้ย
อุ้ย ก็บอกแล้วว่าต้มยำมันกุ้งเนี่ยมันมาก
ใช่มันกุ้งชำชาม
เออฉ่ำๆไปเลยจ้าเดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่า
เอาอะไรบ้างครับโบ
ต้มยำมันกุ้งแล้วก็กุ้งหมึกกระเทียมแล้วก็ไข่เจียวแหนม
โอเค
โอเค ทุกคนคือตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคือลูกค้ายังแน่นอยู่เลยยังเยอะอยู่เลยร้านใหม่นะคะของเจ๊กบเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถตรงนี้เลยคือเมื่อกี้อยู่บนชั้นสองของที่จอดรถอะได้ยินน่ะตอนแรกอะเข้ามาคือยังไม่เห็นเจ๊กบนะสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
backdrop เรามาดู
แบ็คด
ป้าย backdrop แล้วก็เสียงที่ลั่นซอยเสียงมาก่อนนะคะเสียงมาก่อนแม่ค้านะคะนี่นะคะป้าย backdrop นะคะ เชิญแดกก่อนค่ะเห็นไหมแค่ป้ายก็สุดแล้วอะเจ๊กบด่าผัวนี่ต้มยำกุ้งบางลำพู
คนไหนคือผัวแกอยากรู้อ่ะ
ไหนคนไหนอะไหนอะที่แกชอบด่าเจ๊กบไหนผัวเจ๊กบอะคะ
นั่นไงนั่น
อุ้ย
นั่นไงเสื้อขาวหน้าอย่า
อ๋อ
นั่นแหละ
เสื้อขาวผัวเจ๊กบ
อ๋อไม่รู้
เรื่องงานไม่ได้เรื่องไอ้หน้าเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
งานไม่ได้เรื่อง
เน้นด่าไว้ก่อน
เย็ดไม่ได้เรื่องโกงเงินเก่งอย่างเดียว
โกงเงินเก่งอย่างเดียว
บี้เดอะสตาร์
อุ้ย
บี้เก่งง่าย บี้เดี๋ยวจะตาย แล้วบี้ไม่ได้บี้น้อยๆตอนนี้
เน้นบี้เน้นบี้
Netflix กูใกล้เขาตัดไปแล้ว
อุ้ย
นะค่าหวยมันก็ค้างเขาจ้างมันไม่ต้องดู
อุ้ย
Netflix ไม่ต้องดู
โอ๊ยแล้วดูอะไรทุกวันนี้ดูอะไร
ทุกวันนี้แม่งดูหนังในมือดูหนังในมือ
โอ๊ย ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ทุ่มครึ่งถึงตีสองครึ่ง
เออทุ่มครึ่งถึงตีสองครึ่งเปิดกันไปเลย
ใช่
ฝนจะตกช่างมัน
ฝนก็ตกฟ้าจะร้องกบก็จะขาย
คือเน้นขายอย่างเดียวฝนจะตกอะไรก็ช่างไม่ฉันไม่สนเออไม่ถอย
ไม่กลัวไม่ถอย สู้
ใจสู้มากที่หน้านี่คือทาแบบว่าผิวขาวตั้งแต่กำเนิดหรือยังไงคะ
ไม่กระด่างกระดำ
อุ้ยแล้วอันนี้ทาอะไรอยู่คะ
ทาแป้งแล้วก็ธนาคา
เน่เป็นไงแบบว่าเพื่อความผิวกระจ่างใสนี่เขาเรียกว่าเป็น
นั่นแหละทาแล้ว
ทาแล้วเลยนะคะ
ทาแล้ว
ร้านนี้น่ารักมากนะคะก็อย่าลืมมาที่เจ๊กบนะตามหาตามเสียงมาเลยจากถนนใหญ่คือตามเสียงเจอเลยเขาชื่อร้านเจ๊กบด่าผัวเนี่ยมันมีที่มาไหมคะเขาด่าทุกวันจริงไหม
ด่านี้เรื่องจริงครับด่านี้เรื่องจริงครับ
ด่านี่จริง
ลูกค้าผ่านไปผ่านมาเขาเขาได้ยิน
แต่เรารู้สึกไงรักเขา
รู้สึกว่าเราต้องอดทนนะรู้สึกว่าเราต้องอดทนนะ
อุ้ย จังหวะนี้คือเมียด่าแล้วรู้สึกว่าเราต้องอดทนนะน่ารักมากเลยอ่ะ
เพื่อเพื่อลูกครอบครัว
มันตอนสร้างภาพ
เพื่ออะไรนะคะเมื่อกี้เพื่อ
เพื่อลูกๆครับ
เพื่อลูกๆฝั่งตรงข้ามก็ด่าไม่หยุดเลยจังหวะนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อลูก ขอบคุณครับ
น่ารักมากเดี๋ยวเราไปชิมเลยเออทานข้าวมาเร็วมาเร็ว นี่มาแล้วเมนู signature ต้มยำกุ้งเดี๋ยวจะให้ดูตัวกุ้งก่อนนะเอาเริ่มเมนูแรกเลยตัวกุ้งนี่กุ้งใช้คำว่ากุ้ง โอ้ ดูกุ้งดิทุกคนโอ้น้องแบบว่าอวบอิ่มอ่ะอวบอิ่มอ่ะดูแต่ละตัวดิทุกคน โอ้โห แล้วเยอะด้วยนะหลายตัวเยอะมากๆนะทุกคนคือดูดิเนี่ยโอ้โหดูตัวนี้ดูตัวนี้โอ้โห
โอ้
สุดจริงนี่แล้วก็นี่ฝั่งนี้หมึกกับกุ้งทอดกระเทียมนะครับนี่ดูชิ้นปลาหมึกทุกคน ถ้าเราเจอปลาหมึกตัวเล็กอะเราจะเรียกว่า แต่ถ้าเราเจอร้านเจ๊กบเราต้องเรียกว่าปลาหมึกตัวใหญ่ไงตัวใหญ่เนี่ยเหมือนกุ้งไงถ้าเราเจอตัวเล็กๆอะเราก็จะเรียกว่า แต่ถ้าเราเจอร้านเจ๊กบเข้าไปกุ้งแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นไข่เจียวแหนมโบวี่ก็ชอบกินก็เลยลองสั่งมานะคะขอเปิดไปด้วยสดน้ำต้มยำก่อนเขาบอกว่าที่นี่ทีเด็ด เฮ้ยคือโบวี่ชอบเพราะว่ารสเปรี้ยวอร่อยอ่ะแล้วก็คือไม่เผ็ดเกินไปกำลังกำลังอร่อยเลย
อืม
สดน้ำได้นะคะ
ถ้าไม่ด่าผัวนี่ไม่อร่อยนะ
ใช่ต้องด่าไว้ก่อน นี่โบวี่ชอบกินหนวดปลาหมึกเขาบอกว่านี่มันมีกระเทียมด้วยทุกคนเห็นปะกระเทียมเน้นๆเลยอืมอันนี้เป็นหมึกทอดกระเทียมนะคะ
จัดเต็มมากๆอื
อืมอันนี้ดีมาก คือต้องบอกก่อนว่าโบวี่อ่ะเป็นคนชอบกินแบบว่าทอดกระเทียมอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมีตัวกระเทียมแบบเป็นชิ้นกระเทียมเน้นๆเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นไข่เจียวแหนมนะคะ ก็คือแหนมแบบเป็นชิ้นๆเลยนะ กินกับข้าวไปเลยจ้า อืม กินไปด้วยสะดุ้งไปด้วย
ทำไมฮะ
ไม่รู้เจ๊กบด่าใคร นั่งสะดุ้งเลย
โอ๊ย
ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่ายจ้า
ได้แดกไปแล้วไม่หนีไม่จ่ายช่างของมึงเถอะ
ล้างจานไม่ได้หรอ
พอแล้ว ไม่ต้องล้างกูไม่กล้าใช้มึงหรอก ไม่ได้สนใจมึงกูสนใจผู้ชาย
อุ้ยสนใจผู้ชาย เอาคนถือกล้องไปก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาต้อง
คนเนี้ย
จาน คนเดินผ่านมายาว
จริงๆแล้วแกเป็นคนน่ารักมากที่สำคัญทำอาหารอร่อยด้วย
เองเหรอ
ใช่ อร่อยมาก
ฉันเลยโอเค
แล้วเจ๊แล้วเจ๊กบอร่อยไหม
อร่อยแซ่บมาก
อุ้ย
แซ่บที่สุด
แซ่บนี่คือหมายถึงคนผัดใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ย อุ้ย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบใจนะ
ขอ thank you ได้ไหมจ๊ะ
ไว้เจอกันรอนานๆคุณเป้ต้องรอนานๆรอนานๆคุณเป้ต้องรอนานๆเอ้ยจิว
ไป ไป กระทะ กระทะไหม้หมดแล้วมั้งป่าเนี่ย
บ๊ายบายจ้า
ครับ
จ้าโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กก็ไปให้เด็กๆเล่นไปก่อน
น่ารักมาก
ตอม